เป็นที่น่าตื่นเต้นอย่างมากเลยครับ ที่ถ้าหากเรากลับไปดูการวิเคราะห์ของนักอนาคตศาสตร์หรือ Futurist ใน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว ในหลายๆท่านและรวมทั้งหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์คาดการณ์อนาคต จะทำให้เห็นได้ว่าการคาดการณ์มีความแม่นยำอย่างมาก ซึ่งนักอนาคตศาสตร์หลายท่านได้คาดการณ์ไว้ว่าเราจะมีอุปกรณ์เล็กๆนะครับ ติดตัวเรานะครับในคนทั่วโลกนับล้านคนนับพันล้านคน ซึ่งจะสามารถทำให้เกิดการวิเคราะห์อย่างชาญฉลาด อย่าง Real time นะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นที่ชัดเจนครับว่าขีดความสามารถในการวิเคราะห์การคำนวณต่างๆนั้นได้ถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหาเหตุวิกฤตต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้โควิด สิบเก้า ซึ่งแพร่ระบาดไปทั่วโลกทำให้รัฐบาลประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ จีน และประเทศหลายประเทศในยุโรป อิสราเอล ไปจนถึงตะวันออกกลางก็ได้ใช้เทคโนโลยี Real Time Analytics โดยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เล็กๆ ที่นักวิทยาศาสตร์และนักอนาคตศาสตร์ได้เคยคาดการณ์ไว้ว่าเราจะมีใช้งานในวันนี้ครับ ซึ่งในวันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Google ก็ได้จับมือกับบริษัทโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อที่จะ trace หาตำแหน่งของผู้คนยกตัวอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ Spring Break ที่ผ่านมานี้เองนักศึกษาจำนวนมหาศาลได้ไปที่ชายหาดไมอามี่ที่ฟอร์ตลอเดอร์เดลซึ่งชายหาดนั้นก็ประกอบด้วยผู้คนจำนวนมากนักศึกษาจำนวนมากที่อยู่ใกล้กันเกินไปนะครับจนอาจจะเกิดความเสี่ยงจึงทำให้บริษัทแห่งหนึ่งครับชื่อ X-Mode ซึ่งบริษัทนี้ก็ได้ถูกกล่าวขวัญที่เป็นข่าวใน ซี เอ็น เอ็น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าได้ทำการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของนักศึกษากลุ่มใหญ่ดังกล่าวนั้นหลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายกลับไปตามภูมิลำเนาของตัวเอง ซึ่งก็ได้พบว่าการวิเคราะห์มีความแม่นยำว่าจะเกิดการแพร่ระบาดโรคอย่างรวดเร็ว เนื่องจากการเคลื่อนย้ายคนจำนวนมากจากที่อยู่รวมตัวกันมหาศาล และเคลื่อนย้ายกลับไปทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ไม่ว่าจะเป็นมิชิแกน หรือไม่ว่าจะเป็นที่แคลิฟอร์เนีย ก็มีการแพร่กระจายเชื้อโรคเป็นไปตามการวิเคราะห์ของบริษัท X-Mode ซึ่งในวันนี้เป็นที่ชัดเจนว่าโลกของเรากำลังก้าวหน้าล้ำยุค ไปอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตครั้งนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่ประยุกต์เข้ากับวงการแพทย์ รวมไปถึงการวิเคราะห์อย่าง Real time อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมีผลกระทบกับอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้อุตสาหกรรมหรือธุรกิจ ที่ไม่ได้ใช้ความชาญฉลาดของเทคโนโลยีเหล่านี้อาจจะต้องหายไป เหมือนที่อุตสาหกรรมสื่อได้ถูกทำลายล้างไปในช่วงที่เกิด สี่จี ขึ้น และในวันนี้เป็นที่ชัดเจนว่าสื่อได้เปลี่ยนไป บทบาทของสื่อมวลชนเปลี่ยนไปกลายเป็นทุกคน ประชาชนทุกคนสามารถเป็นสื่อมวลชนได้ และเหตุนี้เองจึงทำให้การเปลี่ยนแปลงหลังจาก วิกฤตการณ์ในครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนไปอย่างมาก ซึ่งอาจจะเข้าสู่จุดสมดุลใหม่ หรือที่เราเรียกว่า New Normal ซึ่งผมไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับว่า New Normal คืออะไร ซึ่งในวันนี้เป็นที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมต่างๆ จะต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงเพื่อเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ ในโอกาสที่กำลังจะใกล้เข้ามา ในวันนี้ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ